ให้ดูต้นอะไรนี่ บางแห่งมันก็แตกๆเป็นหยาบๆบางแห่งมันก็เรียบๆ เป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ยไม้ป่าอะไรบางอย่างนี่แหละคล้ายๆกับต้นชิงชังนี่แหละ ต้นชิงชัน เนี่ยดูเม็ดมัน นี่เม็ดมัน นี่ใบมัน ออกสลับหนึ่งสองแล้วก็สลับนั้น ปลายใบจะแหลมๆหน่อย รู้ต้นอะไรใครรู้ช่วยบอกหน่อย เดี๋ยวพาไปดูคล้ายกับมีต้นเล็กๆของมันอยู่ใกล้ๆนี่ อันนี้ต้นเล็กของมัน เขาไม่เล็กหรอกสูงท่วมหัวด้วยแหละ เนี่ยใบ เดี๋ยวดูลำต้นมัน ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรใครรู้ช่วยบอกหน่อย นี่ต้น ต้นหวดข่าภาษาอีสานเรียกต้นหวดข่า อันนี้เป็นเครือเถายานาง เปลือกมันจะทีมากเลยต้นแก่มันนะ ใบมันจะใหญ่ๆหน่อย นี่ใบมัน ต้นหวดข่าที่เขาเอาลูกมันมากินตอนสุก มันจะเป็นสีส้มแล้วมันก็จะเป็นสีดำเวลามันสุก สีเขียวสีส้มแล้วก็สีดำ มาหวดข่า กินออกจากหวานๆฝาดๆเวลาเรากิน ลิ้นก็จะดำๆเวลาเรากิน อันนี้อีกต้นหนึ่งไม่รู้ต้นอะไรนะอันนี้เนี่ย แล้วก็ต้นที่แล้วไม่รู้จักชื่อ เป็นไม้เนื้อแข็งนี่ก็ เปลือกสะเก็ดมัน เปลือกมันจะแตกออกอย่างนี้นี่ แตกออกเป็นสีน้ำสีน้ำตาล เป็นไม้เนื้อแข็งไม้ป่าชนิดหนึ่งแหละ แต่ใบกับลูกมันไม่ได้สังเกตว่าเป็นยังไง ไอ้ดอกกับใบไอ้ดอกกับฝักกับเม็ดมันไม่ได้สังเกต อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กมันแหละเนี่ย ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะมันเกิดอยู่ใกล้ๆกัน เพราะใบมันอยู่สูงนู่น คงจะใช่นะ อันนี้ต้นมงมังต้นมั่งมีอันนี้อยู่ติดกัน ไปเนื้อแข็งชนิดหนึ่ง คล้ายๆกับไอ้ต้นชาติต้นพันชาติอะไรเนี่ย คล้ายๆกับต้นไอ้ คล้ายกับต้นชิงชันอะไรนี่แหละ เป็นไม้เนื้อแข็งนี่เรื่องตะปูนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ อันนี้ต้นมั่งมี ต้นมุงมัง อันนี้ต้นไม้ที่สงสัยอยู่นี่ ไม่รู้ต้นอะไร พาดูต้น ต้นพิกุล เป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนกันต้นพิกุลใบหนา ไม้เนื้อแข็งมากเลย โตช้า วันนี้ชัวร์เป็นต้นพิกุล ลูกมันจะลูกดิบมันสีดำๆลูกสุกมันจะสีส้มๆ นี่ร่องรอยลูกสุกมันเนี่ย กลมๆหางแหลมๆลูกกลมๆหางแหลมๆ เห็นนกมันกินด้วยนะ เคยลองเอาชิมดูมันเป็นรสหวานๆฝาดๆนี่ลูกสุกของมันนี่เป็นอย่างนี้นี่ นี่รอยนกมันกิน ต้นพิกุล ไม้เนื้อแข็งร่มดีด้วย ใบมัน ใบมันมีความเป็นมันๆอยู่ด้วยเขียวๆใบมันๆออกมันๆ ดอกมันเล็กๆมีกลิ่นหอมนิดๆ ลูกสุกมัน ต้นพิกุล ทับเตียงนั่งเล่นอยู่ใต้ร่มพิกุลนี่เย็นดี เนื้อแข็งมีดฟันไม่ค่อยเข้าเลยนะเหนียว โตช้าเป็นไม้โตช้า